เกมแรกนะครับผมก็ได้หยิบเป็น ไวโอ มานะครับเพราะผมเพิ่งซื้อ skin ไวโอ ขาวมานะฮะก็อยากจะลองเล่นดูนะครับผมนะ ก็ carry ที่เราเจอฝั่งตรงข้ามนะครับของเกมแรกนะครับเป็นคือฮายาเตะนั่นเองนะซึ่งผมว่ามันสู้ค่อนข้างยากนะมันพิ้วนะตัวนี้ฮายาเตะ ส่วนอันนี้นะครับเพื่อนมานะฮะก็เลยเข้าไปบวกนะผมแล้วก็ได้มาหนึ่ง kill นะครับผมด้วยการ flicker ย่ำกระหม่อมบุ้มนะฮะได้มาหนึ่ง kill เลยนะผม จังหวะนี้นะครับตั้งแต่ที่ผมทำเกมไปนะฮะก็นานๆแหละก็โดนโอเมนนะครับจับขึงดึงขนนะครับจังหวะนี้ก็ไม่น่ารอดครับโดนดึงขนขนาดนี้ขี้แตกเลยครับผมจังหวะนี้เพื่อนผมพลาด ไปไปกันหมดเลยไปกันสามคนสองหนึ่งสามต่อห้าโอ้ my god กูจะชนะไหมขี้แตกครับแล้วก็แพ้ไปในที่สุดครับเกมแรก โอ้กูแพ้ได้ยังไงวะเกมนำก็ตั้งนาน โอ้ เกมนี้นะครับผมก็มั่นใจหยิบไบโอมาอีกอีกรอบนึงอะไปเรายังเชื่อมั่นในไบโอขาวอยู่นะก็จัดมาอีกสักรอบนึงนะ ก็เดินเข้าเรียนตามปกติครับ ไปเลยฮะเจอไฮยาเตะอีกแล้วฮะเกมสองก็เจอไฮยาเตะนิยมขนาดนั้นเลยเหรอมันไม่ติด meta แล้วนะไฮยาเตะเนี่ย ไฮยาเตะมันไม่ชอบตัวโปรนะแต่วันนี้ ผมว่าเกมอะเราเริ่มเสียเปรียบนะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมได้ไฮยาเตะมาหนึ่งตัวครับผม first blood ไปแต่ว่าผมโดนยูเอลาดู แต่ลูอี้เกือบตายเหมือนกันแต่เข้าบอก buff ก่อน จังหวะนี้นะมันเอาดาไอ้มันเอาอบิโซดากอนรัดร้านไม่ทันจริงๆมันมี punish นะ ปุ้มนะฮะหัวแตกไปฮายาเตะเราขี้แตกเลยเป็นไงมึงโดนกระสุนพระราชทานกูตั้งหัวแตกโอ้ย ชอบช็อตฮายาเตะนะฮะ วิ่งยิงลงยิงวิ่งลงยิง จังหวะนี้เพื่อนมันมาเยอะโอ้ยโคตรแรงนะฮะแรงชิบหายนะฮะส่วนอีเอนโซนี่ก็เก่งๆนะฮะเก่งมาจากไหนไม่รู้นะไม่หิวกูอ้าโดนเรียบร้อยกูไม่รอด จอนี้เอนโซแม่งเก่งมาจากไหนไม่รู้นะอยู่มึงเก่งเท่มาจากไหนเนี่ยมึงดีมาจากไหนเอนโซอย่าอย่าไม่เอาน้องไม่เอาไม่เอาไม่เอาเรียบร้อยกูขี้แตกเรียบร้อยเอ้ยตายไปซะน้องตายไปซะ เออเรียบร้อยแพ้เหมือนเดิม คู่ ตอนนี้นะฮะผมได้มาเป็นตำแหน่ง roaming support นะก็เอาระเบิดไปนะผมเพิ่งไปซื้อ skin ใหม่มานะมันสวยดีก็เลยอยากจะลองเล่นระเบิดดูนะครับผม skin ใหม่มัน ผมว่าขนาดตัวมันใหญ่มากๆเทียบขนาดตัวนาตาย่ากับผมดิแม่งตัวโคตรใหญ่ตัวใหญ่จากไหนไม่รู้ จังหวะนี้นะฮะผมไปผลักซิปออกนะฮะจะจะได้ช่วยเพื่อนไม่ได้ยกคิกซี่ไปนะครับแต่คิกซี่ก็โดนซิปอมรอดอยู่ดี จังหวะนี้เพนหลุดออกมานะผมจะไปถ่ายแต่ผมโดนใบ ปึ๊บ skill หนึ่งนี่ skill หนึ่งการทีซีของเพนเรียบร้อยกูโดนตีแรก flicker ออกแม่งเลยโดนกูบิดกูไปละ ไม่อยู่แล้วเว้ย จังหวะนี้เทลเทลพลาดนะเนี่ยเจ็บเทลเจ็บโดนกูโดนกูโดนกูโยกหัวแตกดิไงร้องดิร้องดิมึงเทลร้องเลยเทลร้องเลยเอ้า อาจารย์เอ๋เทลใจ ใจ ยกเทลยกเทลกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูได้คิวแล้วกูไปแล้วกูบิด นี่ไถไปให้เพื่อนตีเพื่อนตีเอ้ย กูกูทำเองกูทำเองเอ้ยไม่ตายว่ะอืมเดี๋ยวกูต่อย โคตรแรงแรงแค่ไหนวะเรียบร้อยกูแพ้เหมือนเดิมสัตว์เลย โอ้กูแพ้อีกแล้วกูแพ้ตลอด ก็เกมนี้นะครับผมสลับตำแหน่งกับเพื่อนเนาะเพื่อนผมไป support ผมไป off นะฮะผมเล่นทาร่านะครับตอนนี้เจอนาคอสเทสายฟ้าด้วยเป็นไง น่าจะแบกนะฮะ มีปัญหานิดหน่อยนะกูต้องลบเกม อาร์ วี โหลดใหม่นะภาพเลยเป็นกากๆแบบนี้นะ แต่ว่าต่อไปนี้ผมจะต้องทำคลิปดีกว่านี้ภาพไม่กระโปงแบบนี้นะครับผมไปเริ่มใหม่เริ่มใหม่ นี่ครับมูเวเลยไม่เกือบตายอันนี้ตัวหาอะไรมาไม่รู้ครับโดนซอยตายกูตายเลย อ๋อใบนี่เองครับผมเมื่อกี้ใบจังหวะนี้นะครับนาคอสนาคอสไปไงนาคอสเดินไปนาคอสเดินนาคอสเดินไงล้วงล้วงโอ้ยล้วงโดนไม่ตายโดนมันเกิด ulti กูเข้าไปไอคิวไม่โดนอีกกูเฮ้ยไอคิวก็ไม่โดนแล้วผมก็ตาย ตายอีก ตายแล้ว ตายเล่า แล้วก็แพ้โอ้ยกูแพ้อีกแล้วอ่ะ สี่เกมมันนะเว้ย ตอนนี้ผมอยากเล่นตัวอะไรแปลกๆนะฮะก็เลยหยิบเอนโซมานะผมว่าหน้าตามันเท่ดีนะฮะหัวเห็ดผมเลยนะครับผม <laughs> ต้นเกมก็มาฟาร์มปกติครับฟาร์มไปเรื่อยครับเอนโซเป็นป่าต้องฟาร์มเนาะ หรือใครจะเอาไป off ก็ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็ฟาร์มเสร็จก็มาเอามังกรตามปกติของ timing ป่าเนาะก็ตีไปครับหวังว่าจะไม่โดนแย่งนะตีต้นไม้มาต่อยแย่งไงโดนกู punish ตรงนี้แม่ง punish ใส่คนมันไม่ punish ใส่ object วะกูหลอนเลยทีนี้ ulti ก็ไม่โดนกูเนี่ย ulti ก็ไม่โดนอันนี้ไม่โดนใครเลยมันกดไม่ได้ แต่วันนี้ก็มาเอา dark นะครับตัวเมื่อกี้นะเพราะว่า กด punish ลาดไม่ได้นะไปโดนคนแทน object นะตรงนี้ต้นไม้ต้นไม้ตายต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ตบกูส่วนกูตายหาไปแล้วครับไม่รอดไม่รอดที่ยอนโคตรแรง แรงจากไหนวะ แรงจังอะ ที่ยอนแรงชิบหายตรงนี้ fight สุดท้ายก่อนจบเกมนี่โดนกูเป็นไงล่ะโดนกูโดนโดนกูนี่ยกนิจิตอลดับเบิลนิจิตอลเหรอโหสวยขึ้นเป็นไงไม่มีผมนี่ฆ่าไม่ได้ บอกแล้วแล้วก็จบเกมชนะไปตาแรกของวันครับหลังจากเล่นมาห้าเกม ผมก็ติดใจนะครับอยากเล่นดีเจนุ้ยอีกนะฮะ ก็จัดไปอีกตาครับแต่ตานี้เจอลิงอะดิ สวยแล้วกูโดนกูทุบแน่ มาครับตอนนี้ก็มาฟาร์มปกตินะฮะตาม timing ป่าตอนต้นเกมก็มาฟาร์มนะฮะชิวๆอีนิดอยู่ในพุ่มอ้าวอีนิดแม่งเดินออกนะ แม่งกูโดนยกรัวๆเลยดูแม่ง stun โคตรนานโอ้โหกูขี้แต่ดิสุดท้ายยอนมาล้านนะยอนล้านเพื่อนว่ะไม่ดีเลย แม่งมากันโคตรเยอะกูจะสู้ยังไงอ่ะกูหนีก่อนกูตายได้รอดครับโอ้โหเป็นไงทำบุญมาเยอะ รอด โทษทีนะครับผมรอด จังหวะนี้เนี่ยดูสองหนึ่งมันไม่ลงตีกูตีกูตีธรรมดาตีธรรมดาเอ้ยกูตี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 เฮ้ยโอเมนโคตรแรงแม่งกูสู้โอเมนไม่ได้กูกูถอยก่อนก็ได้เอ้ยตรงนี้ทาร่าทาร่าไม่ช่วยนี่กูยกเข้าป้อมแม่งเลยกูตีเอ้ยเห็นไหม เมื่อมีป้อมก็ทำอะไรก็ได้ โอ้ยโอ้ยยอโคตรแรง ยอแรงชิบหายนี่หลุดเหรอเราอ่ะอืมหลุดเหรออืมเดี๋ยวกูยกเดี๋ยวกูยกเดี๋ยวกูยกจังหวะนี้ยอเลือดน้อยหิวอ่ะ หิวรู้สึกหิว เกาะอีนิดเกาะอีนิดเทียวเข้าไปอิบไปตียอนสวยนี่เป็นไงสติปเม็ดส้ม ผมนี่เอนโซสเต็ปเม็ดส้มติดหินเอา จังหวะนี้แม่งโดนดักพุ่มยอนแม่งแรงชิบหายทาร่ากูล่วงไปเลย กูสู้ไม่ได้สู้ใครไม่ได้เลยแม่งโคตรแรง สุดท้ายก็แพ้เหมือนเดิม เฮ้ยกูเล่นมาหกเกมกูชนะตาเดียวหายแม่ง เกมนี้ผมก็เลยเป็นเอนโซมาอีกแล้วนะครับผมเพราะว่าผมอยากเล่นเอนโซนะกำลังฝึกอยู่นะครับมันจะมี skin เอนโซเทพสายฟ้ามาใหม่นะก็อยากจะเล่นนะครับผม ก็ช็อตนี้นะฮะกาลียังโดนยกผมเลยเข้าไปเกี่ยวครับเรื่องดึงออกมาปุ้มนะฮะกาลีแม่งเกือบตายแล้วนะถ้าถ้ามันไม่ flick นะบอกเลยมันตายไปหาแล้วนานแล้ว เสือ flick ไงตอนนี้จะล้วงกาลีแต่บีแจนแม่งโผล่มาจากไหนไม่รู้ฮะหลอนเลยทีนี้ นี่เซริก้าหลุดเดี่ยวนะนี่ไปเกี่ยวมันในป้อมเกี่ยวกูยก วี่กูตีตายแล้วตอนนี้ ข้ามหินครับนี่ตามกันไม่ทันเลยดิ เป็นไงผมนี่ตัวโหดตัวเฮ้ยไม่เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ เมื่อกี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมเมื่อกี้ก็เป็นแค่การแสดงนะจริงๆผมแค่ แบบเดี๋ยวเงินนำเกินไงก็เลยแบบยอมตายเล่นๆนะฮะ ตอนนี้ก็เข้ามาเกี่ยวกาลีครับผมปึ๊บเข้าไปครับโอ้โหอย่างเยอะเลยครับไม่น่าเข้ามานี่โอ้โหพาอาญาเล่นหวัดช็อตหวาดเสียวเป็นไงล่ะเสียวเลยว่าอาญากู ไปเลยอาญา ไปแต่วันนี้ก็มีการติดหินที่หน่อยนะครับ ติดหินเล็กน้อยนะก็อ้อมมานะอ้อมมาเจอบีแจงหลบมันนี่หลบแบบดิจิตอล แล้วก็ยกเรียบร้อยกูตายเหมือนเดิม ช็อตนี้นะฮะก็อ้อมนะฮะอ้อมมาเอานี่เอาไอริไอริตายไอริตายตายตายซะตายซะ ตายตายนี่สิบแม่งเพิ่มกรอบโอ้โหกูตาย แล้วแม่ง ไอรีแม่งเก่งมาจากไหนไม่รู้มึงดูดูโอ้โห อยู่ๆแม่งเกาะเพิ่มโอ้โหเลือดเด้งโอ้โหเลือดโอ้โหเลือดโอ้โหเลือดโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่ ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่มนุษย์แล้วก็แพ้เหมือนเดิมสัตว์เลย กูเล่นตั้งนานแพ้เหมือนเดิม ตานี้ก็เปลี่ยนตัวบ้านนะครับผม เป็นก็เป็นลิงมาแทนนะ ก็มาฟาร์มแล้วก็ไปไล่คิวนะฮะฆ่าคนลิงเป็นตัวกลางเกมนะฮะ มันก็เล่นได้นะต้นเกมขอแค่ดวงดีนี่ช็อตนี้ทาร่าหิวเกินนี่ไงโดนป้อมกูตีตายไปป้อมกูอย่างแรงนี่ทุบทุบทุบอุ้ยไม่ตายวะนี่อ้อมอ้อม อ้อม ซิกแซกนี่เป็นไงน่ะโดกูลาดเอ้ยเอ้ยเอ้ยดามังกรอีกคุ้มจัดไฟนี้ ไปหนีหนีหนี ซูมเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยหลุดอ่ะหลุดอ่ะทุบทุบหัวแตกเป็นไงเอ้ากูโดนลาได้ไงวะ จังหวะนี้มาดักไม่แกะกิลเดอร์แม่งรู้เยอะว่ะไอ้นาคอนนาคอนทุบในหัวแตกดิ ทุบหัวแตกไปดิ ไม่รอนะครับโดนพี่ทุบเอ๊ะเอ๊ะทุบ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 นี่หัวแตก เฮ้ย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 ไม่ใช่เฮ้ยไม่ใช่เรียบร้อยกู เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหลุดละหลุดทุบหัวแตกวุ เอ๊ะเอ๊ะหลุดหลุดหลุดเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทุบสองสยองขวัญโอ้โห กูไปละ เนี่ยหลอนยี่ทุบสามสามโอ้โหเป็นไงอย่างเท่เฮ้ยไม่กล้าปะเนี่ยไม่กล้าปะเนี่ยอุ้ยเอ้ยหลบหลบหลบเอ้ยทุบแวนก่อนเอาแวนก่อนทุบเอ้านาคอสแม่งตายไปแล้วคอสคิวก็ได้ไม่เป็นไร คอสพอ เดี๋ยวเก่งเกินนี่จบตีกูตีป้อมกูตีป้อมตีป้อมกูตีป้อมกูตีป้อม เฮ้ยเสียก๊อตอีกค่ะเฮ้ยกูไม่อยู่แล้วกูไปแล้วเอ้ยไปก่อนไปก่อนหนีหนีเรียบร้อยเรียบร้อยกู แพ้เหมือนเดิม ตาที่เก้ามีปัญหานิดหน่อยนะครับก็คือไฟล์มันเสียเนาะผมก็เกมที่เก้าก็เลือกเป็นเอนโซนะฮะแล้วก็แพ้ตามระเบียบเหมือนเดิมนะครับผม ไฟล์เกมที่เก้านี้อันนี้ไฟล์มีปัญหานะฮะก็เลยอัดมาได้แค่นี้นะครับผมนะ ตานี้ก็เป็นตาสุดท้ายนะฮะก็เลือกเป็นนาคอสเอามาฟาร์มนะเพราะว่าผมเป็นอดีตนาคอสไม่เขียวนะครับผมก็น่าจะพอเล่นเป็นอยู่มั้ง ก็เทลเอ้ยเทลก็โดนเคน first blood ไปส่วนเราก็ได้มังกรมานะคุ้มนะฮะตอนนี้ ต่อไปก็ไปตีเคคลิปในกลางมารอดักนะฮะรอดักเอาลิงนะ ตรงนี้เคนเข้าพี่นี่โดนกูบิดนี่ฮะ แต่ว่าเคนไปเจอเทลนะไม่รอดกูก็ไม่รอดเหมือนกันครับคีซี่แรงชิบหายครับถึงแม้จะเป็นตัว late game ต้นเกมก็แรงเหี้ยๆนะครับ นี่ล้วงอีลงกูล้วงไงเอ้ย หมึกหมึกมามาหมึกน้องมามาไม่รอดไม่รอด เข้ามาเข้ามาเข้ามาตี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 แม่นี่ไงเก่งเกินน้อง ช็อตนี้ก็เป็นช็อตจบบ้านนะก็เข้าไปลวนนะฮะแต่ยอมแม่งโคตรแรงจะแพ้เพราะยอมหลายรอบมากนะ ซีซั่นนี้แบบกี่สิบเกมนี้แพ้เพราะยอมแบบโคตรเยอะ ยอมแม่งโคตรแรง แรงโคตรโคตร ไอ้จังจังหวะนี้ลิงลิงพลาดนะเข้าเข้าไปป่านะป่านี้ป่าลิงตายนะล้าเพื่อนเรา ก็มาฟาร์มมาฟ้านะครับแต่ว่าเพื่อนนะเพื่อนเพื่อนด้านจบฝืนจบนะแล้วก็จบได้จริงนะ ไปครับเดี๋ยวไปจบกับเพื่อนก่อนนะฮะ ไปเลย ไปไปไปจบจบจบน้องไปจบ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 ตีมีแอคก่อนแอคก็จบนี่ฮะ แล้วก็ชนะไปได้นะฮะในเกมสุดท้ายนะฮะก็รวมๆก็ เล่นสิบชนะสอง